แอฟ ทักษอรคอมเมนต์หลังเห็นลูกเต๋าสมชายบอกนัทมีเรียเรื่องตอบคำถามเพื่อน แอฟ ทักษอรคอมเมนต์หลังเห็นลูกเต๋าสมชายบอกนัทมีเรียเรื่องตอบคำถามเพื่อน แม้จะเลิกรากันไปนานแล้วแต่ทั้งนัทมีเรียเบนเนเดตตี้และเต๋าสมชายเข็มกลัด ที่ตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น พร้อมกันนี้มิตรภาพของทั้งนัทมีเรียและเต๋าสมชายก็ยังแน่นแฟ้นไม่เปลี่ยนแปลง อีกทั้งยังมีบ้างที่ทั้งคู่พาลูกๆมาเจอกัน อย่างล่าสุดที่เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาอย่างมาก เมื่อนัทมีเรีย ออกมาโพสต์คลิปหลังไปดูการแสดงแฟนฉันเดอะมิวสิคัลที่ทางด้านน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรมของนัท มีเรียกับอ้ำอธิชาติและน้องสุขใจลูกชายคนเล็กของเต๋าสมชายได้ร่วมแสดงด้วยกัน ในช่วงตอนหนึ่งนัทมีเรียได้มีโอกาสได้เจอกับครอบครัวของเต๋าสมชายในงานด้วยซึ่งทางด้าน น้องสุขใจได้เล่าให้นัทมีเรียฟังว่าเพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัทมีเรียเต๋าสมชาย ทำไมเลิกกันที่ทำเอาหลายคนต่างฮาครืนก็คือคำตอบของน้องสุขใจที่ได้เล่าว่าพี่นัทครับวันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนผมถามว่ายูทำไมพ่อยูถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวก็รู้หมดเลย ทางด้านนัทมีเรียกอดน้องสุขใจพร้อมถามว่าจริงหรอแล้วฟังแล้วรู้เรื่องไหมน้องสุขใจ ก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆจริงๆอย่างไรก็ตามคลิปดังกล่าวมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญนักแสดงสาวคนดังก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่าคลิปน่ารักจังค่ะเอ็นดูตอนท้าย